สวัสดีครับเพื่อนๆ มาเจอกับน้องเคนนี่อีกแล้วนะครับเคนนี่ Thai Cook and Traveler นะครับ วันนี้น้องเคนนี่มีเมนูมานำเสนอนะครับ นั่นก็คือกุ้งทอดมะขามราดซอสมะขามนะครับ เป็นเมนูที่ง่ายๆนะครับ ไปติดตามขั้นตอนการทำได้เลยครับ ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาดูขั้นตอนการทำ กุ้งทอดราดซอสมะขามกันเลยนะครับ ขั้นตอนนี้น้องเคนนี่จะโชว์การทำซอสมะขามก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เราจะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะครับเพื่อนๆครับ หลังจากนั้นน้องเคนนี่ก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะครับ ก็จะประมาณน้องเคนนี่ไม่ใช้น้ำตาลปี๊บนะครับ น้องเคนนี่จะใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับ ครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะคนเคี่ยวน้ำตาลให้เขาเข้ากันนะครับ ครับในขั้นตอนนี้น้องเคนนี่จะเคี่ยวน้ำตาลไปเรื่อยๆก่อนนะครับ กับน้ำมะขามนะครับ ครับในขั้นตอนนี้เราจะสังเกตเห็นว่าน้ำมะขามกับน้ำตาลเขากำลังเดือดนะครับ เราจะเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะให้เขาเหนียวข้นนิดนึงนะครับเพื่อนๆครับพอได้สักพักหนึ่งนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะคะว่าตัวเขาจะเริ่มเหนียวข้นนิดนึงนะครับ น้องเคนนี่จะปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะเพื่อนๆซอสมะขามนะครับ จะต้องออกเปรี้ยวหวานแล้วก็เค็มนะครับ เป็น3รสนะครับเพื่อนๆชิมรสนิดนึงอร่อยแล้วครับเพื่อนๆใช้ได้แล้ว หลังจากนั้นน้องเคนนี่จะใส่ใบผักชีลงไปนะครับ เพื่อเพิ่มกลิ่นของเขานิดนึง ครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับดูสีน้ำ ซอสมะขามเรานะครับครับเราจะพักน้ำซอสมะขามไว้นะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นเราจะไปทอดกุ้งกันนะครับมาดูซิว่าสไตล์ของน้องเคนนี่จะเป็นยังไงครับกุ้งราดซอสมะขามครับ ครับน้องเคนนี่ทำการเจียวหอมแดงนะครับเพื่อที่จะไปโรย หน้าบน กุ้งราดน้ำมะขามนะครับซอสน้ำมะขามนะครับเพื่อน ครับสำหรับขั้นตอนนี้นะครับน้องเคนนี่จะใช้ ในการ ทอดกุ้งนะครับ น้องเคนนี่จะโรยซอสพริกลงไปนะครับ แล้วก็ ซอสกระเทียมลงไปนะครับ เสร็จแล้วเป็นเนยนะครับบัตเตอร์เนย เป็นการทอดกุ้งนะครับเพื่อนๆ เราจะคนเขาให้เข้ากันนะครับ ครับหลังจากนั้นน้องเคนนี่จะโรยด้วย แป้งอเนกประสงค์นะครับหรือแป้งทอดกรอบก็ได้นะครับเพื่อนๆเราจะโรยลงไปอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเราจะคนเขาให้เข้ากันนะครับ เราจะเอากุ้งนะครับลงไป ทอดนะครับ วางกุ้งลงไปเลยนะครับใช้ไฟขนาดปานกลางนะครับเพื่อนๆ ครับในส่วนนี้เราก็จะใช้ เราจะเติม บัตเตอร์ลงไปนะครับอีกนิดหน่อยนะครับเราจะกุ้งนะครับ บัตเตอร์เนยนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะทอดไปเรื่อยๆนะคะมาดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับหน้าตาการทอดกุ้งสไตล์ของน้องเคนนี่เป็นไงบ้างครับ กุ้งนะครับก็คือน้องเคนนี่ใช้กุ้งที่เขาแช่แข็งและทำการทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆและน้องเคนนี่ก็คือง่ายสะดวกถ้าเป็นเมืองไทยเรานะครับเราก็จะต้องมาล้างทำความสะอาดโดยการทอดนะครับบางทีเราอาจจะต้องใช้แป้งชุบนะครับเพื่อไม่ให้น้ำมันกระเด็นแต่ในกรณีของน้องเคนนี่นะครับน้องเคนนี่ใช้ เป็นแป้งอเนกประสงค์โรยลงไปนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันกระเด็นนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับเหลืองน่าทานแล้วครับเพื่อนๆ ครับกุ้งของน้องเคนนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปจัดจาน พักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวน้องเคนนี่จะมาทอดผักนะครับ ทอดผักสไตล์เดียวกัน แล้วก็จะไปจัดจานเสิร์ฟนะครับ
นี้นะครับ
น้องเคนนี่จะทำการทอด ผักนะครับ เราจะทำคล้ายๆสไตล์เดียวกันนะครับ น้องเคนนี่จะใส่ เนยที่สำหรับทอดนะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นเราจะ โคนเนยให้เนยก็เข้าตัวกันนะครับ ใส่ซอสพริกลงไปที่น้องเคนนี่ซื้อสำเร็จมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ น้องเคนนี่ก็จะ นำผักลงไปทอดนะครับ ใส่แครอทลงไปครับเพื่อนๆ เราจะทอดแครอท พริกหวาน กะหล่ำ หอมหัวใหญ่ ครับพอเราทอดผักไปสักพักนึงนะครับ ก็จะค่อนข้างจะกริลแล้วนะครับ เราจะนำไปจัดจานนะครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับ หน้าตาน่าทานไหมครับ ดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ
ครับเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูการจัดจานพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ นี่ก็คือผักที่น้องเคนนี่ทอดนะครับ ในส่วนนี้ก็คือกุ้งนะครับที่ทอดเรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่ก็คือหอมเจียวนะครับ ที่น้องเคนนี่ทำการเจียวไว้นะครับ แล้วก็มีพริก แห้งทอดนะครับ แล้วก็จะใส่ผักชีลงไปนะครับ แล้วก็น้ำ ซอสมะขามนะครับ เรามาดูขั้นตอนการจัดเลยนะครับ ครับในส่วนนี้เราจะใช้ตัวกุ้ง ลงไปวางนะครับ ครับ ในส่วนนี้เราก็จัดจาน เรียบร้อยแล้วนะครับ เราใส่กุ้งใส่ผักลงไปนะครับเพื่อนๆนะครับ
น้ำมะขาม
ที่ น้องเคนนี่ได้ทำการ ซอสมะขามนะครับ เพื่อนๆโรยลงไปเลยครับ ครับ เราราดซอสมะขามลงไปแล้วนะครับ ต่อไปน้องเคนนี่จะโรยด้วยหอมนะครับ หอมเจียว โรยด้วยหอมเจียวครับ เราเจียวไว้เยอะน้องเคนนี่จะราดลงไปค่อนข้างจะเยอะนะครับ เสร็จแล้วจะตกแต่งด้วยพริกนะครับ จะมีพริกแห้งนะครับใส่ลงไป ครับหลังจากนั้นเราจะโรยด้วยผักชีนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ นี่คือ กุ้งทอด ราดซอสมะขามสไตล์น้องเคนนี่นะคะ
เป็นไงบ้างครับน่าทานน่าทานไหมครับ
เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะครับ เรียบร้อยแล้วครับพร้อมเสิร์ฟนะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูกุ้งทอด ราดซอสมะขามของน้องเคนนี่นะครับ เป็นเมนูที่ ง่ายๆนะครับ แต่อาจจะมีขั้นตอนทำค่อนข้างจะนานนิดนึงนะครับ แต่เราทำด้วยใจรักนะครับ ก็จะทำให้ออกมาหน้าตาน่าทานนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องเคนนี่ด้วยนะครับ รักก็กดติดตามนะครับ love ก็กดไลค์คอมเมนต์รัวๆนะครับ ขอบคุณมากครับ Thank you for watching and herzlichen Dank นะครับ See you next clip ครับ Bye bye.